สวัสดีสวีดัตนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาให้ชมโพเก้าใบที่ผมได้มาจากตลาด นัดนะครับตลาดนัดคือเรียกว่าตลาดนัด พระแล้วกันเนาะ คนที่เขามาขายพระกันแล้วกัน เนี่ยคือองค์ที่ผมได้มานะครับตามตลาดนัดหรือว่า ไปหามาได้ตามตลาดแล้วกันนะครับนี่คือโพเก้าใบนะครับ ซึ่งทุกคนใฝ่ฝันหามากหลายคนโทรมาขอผมแบ่งปันเยอะแยะไปหมดเลย นะครับ นะ ก็ไม่ขายถูกแล้วก็ไม่ขายแพงเกินนะครับ เปิดราคาไม่ถูกเกินแล้วก็ไม่แพงเกินนะครับสำหรับโพเก้าใบสำหรับองค์นี้ก็ได้มาเองนะครับซึ่งไปส่องมาจากตามตลาดต่างๆเห็นไหมครับ อันนี้เนื้อแบบนี้ก็คือเขาเรียกว่า เนื้อผงพุทธคุณที่ผสมกับว่านนะครับผสมกับว่านเป็นองค์ที่ชัดมากนะครับเป็นองค์ที่ชัดมากเลยนี่ ชัดดีไหมเนี่ยครับโพเก้าใบ เนื้อว่านนะครับเนื้อว่านจะเป็นอย่างนี้ครับนี่คือด้านหน้านะครับโพเก้าใบ ส่วนตำแหน่งที่วิธีดูจุดจ่ายตังค์ผมก็บอกแล้วนะครับ ใบโพใบไหนที่เป็นหลุมๆครับ ใบโพที่เป็นหลุมๆด้านข้างติดกับขอบ นะใบที่สองขึ้นไปทางด้านขวามือเราจะเห็นครับเป็นรูบุ๋มๆอยู่นะครับ อันนี้เราเรียกว่า พระสมเด็จโพเก้าใบยอดนิยมเลยนะครับโพเก้าใบยอดนิยม เนื้อผสมกับว่านต่างๆนะครับนี่เลยสีผิวแบบนี้เลยของแท้ของจริงต้องคมชัดองค์พระล่ำสัน องค์พระคมชัดแบบนี้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นใบหรือว่าก้านใบจะคมชัด สำหรับเศียรท่านก็จะต่อ ติดกับ ก้าน กระดูกกลางของโพใบโพนะครับจะเป็นอย่างนี้ครับ นะนี่คือลักษณะนี้เอามาให้ FC ดูนะครับ ดูชมแล้วก็จำให้ได้แคปหน้าจอไปดูแล้วท่านก็จะจำได้ลักษณะเป็นยังไง ซึ่งถ้าดูของจริงแล้วว่ามันดีกว่าการบรรยายผมจะให้ดูด้านหลังนะครับ นี่หลังคือพระแม่ธรณีบีบมวยผมนะครับ เนี่ยจะเห็นว่ามี พวกเส้นใยหรือว่าไฟเบอร์ ของมวลสาร ที่เป็นว่านนะครับเป็นเส้นๆขาวๆขวามือเราครับ นี่แหละนะ ส่วน ผงต่างๆที่รวบรวมแล้วก็แต่ละอย่างก็จะคล้ายๆกันของหลวงพ่อกวยเนี่ยนะก็จะเหมือนกันนั่นแหละนะมีอะไรบ้าง คาถาอะไรบ้างก็ส่วนใหญ่แบบนี้แหละนะ อันนี้ก็จะเสริมคาถาที่เกี่ยวกับ แม่พระธรณีไปด้วยนะ เน้นอีกอย่างหนึ่งนะครับ จะเน้นอีกอย่างหนึ่ง นะ นี่คือโพเก้าใบหลังแม่พระธรณี บีบมวยผมหรือบางคนก็เรียกว่าหลังพระแม่พระแม่อะไรนะครับอย่างนี้ครับ เนี่ยโพเก้าใบหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ เป็นพระที่ยอดฮิต นะเป็นพระที่ยอดฮิตอันดับหนึ่งเลยอะนะครับสำหรับพระสมเด็จ โพเก้าใบนี่ยอดฮิตอันดับหนึ่งเลยอันดับสองก็เป็น เหรียญกลมปี 2504 รองลงไปก็เป็นแหวกม่านนะครับปางมารวิชัยอกใหญ่ หรือว่าข้างเม็ด ก็มีหน้าเล็กหน้าใหญ่อีกนะครับ แล้วก็หย่อนลงไปอีกก็เป็น พระสมเด็จ มีกำไลนะครับพระสมเด็จมีกำไลแขนซ้าย ติดตัวแล้วก็จะทำให้ทำอะไรก็มีกำไรประมาณนี้ครับ และที่ยอดฮิตอีกอย่างก็คือหนุมานนะครับหนุมานนะครับ ก็มีทั้ง เนื้อทองแดง เนื้ออัปปาก้าพวกนี้ครับ ทองแดงก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหลังยัน ถ้าอัปปาก้าส่วนใหญ่จะเป็นหนุมาน นะครับแต่ที่ ผมพบเห็นเนี่ยคนอื่นยังไม่พบเนี่ยของผมมีทองแดงลมดำ ทองแดงเนื้อมันปูก็มีหนุมานนะ คนอื่นยังไม่เจอเลย นะผมมีนะครับอันนั้นนะ แต่ทองแดงน่าจะมีน้อยดูแล้วผมมีเยอะยังมีแค่หนึ่งองค์เองคิดดูเหอะนะครับแต่คลิปนี้มาให้ชม ก็คือ พระสมเด็จโพเก้าใบ หลังพระแม่ธรณีบีบมวยผมนะครับ เป็นเนื้อมวลสารที่เกี่ยวกับว่านต่างๆ นะครับลักษณะคมชัด ส่วนรายละเอียด ตรงไหนที่ผมเคยบอกว่าดูจุดจ่ายตังค์นะครับเอาง่ายๆของแท้คือต้องคมชัด นะทุกอย่างเลยงานของหลวงพ่อกวยเนี่ยนะถ้าของแท้เนี่ยดูง่ายๆคือจะคม ชัดใช้คำนี้ใช้คมชัด องค์พระล่ำสันสมส่วนแบบนี้ครับ เพราะฉะนั้น FC เมื่อได้ชมแล้วก็จำไปนะครับจำไปเพื่อจะได้ไปหาตามตลาดพระนะครับ นี่คือ พระที่ผมได้มาโดย ไปหาเช่าตามตลาดนะครับตลาดพระที่เขาขายกัน หรือว่าพวกเขี่ยกองไม่เขี่ยกองก็ดีประมาณนี้ครับ นะเนี่ยผมได้มาแบบนี้เลยเพราะฉะนั้น FC อย่าไปคิดว่าเราคงไม่มีโอกาสละมั้งประมาณเนี้ยแต่ถ้าเราดูเป็นตามที่ผมสอนผมบอกไปมีโอกาสไปเจอนะครับเนี่ยผมไปวันแรกก็เจอเลยตลาดเนี่ยเจอของดีๆงั้นเลย นะ ไปธุระเสร็จแล้วก็ไปตลาดนี้แหละ ก็ไปเจอเขี้ยวหมูตัน หนึ่งอย่าง แล้วก็โอ้ยาวนะเขี้ยวหมูตันนี่ผมได้มาทำคลิปไปแล้วอ่ะ ยาว20เซนเลยก็อยู่ที่ประมาณเกือบ7นิ้วอ่ะนะเขี้ยวหมูตันอ่ะ ก็จะตันตั้งแต่เกือบโคนเลยนะมีรูกวงๆอยู่โคนนิดเดียวนอนก็ตันหมดเลย มีแต่คนบอกว่าสวยแล้วก็ไปเจองากระเด็นที่แกะเป็นรูป พระนะครับ25 ศตวรรษด้วยนะครับซึ่งก็ทำคลิปไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับก็ไปดูได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เน้นตรงที่ว่าพระสมเด็จโพเก้าใบหลังพระแม่ธรณี เนื้อผสมมวลสารที่เป็นว่านนะครับ อย่าไปคิดว่าตัวเองจะไม่ได้นะครับไม่แน่ของพวกนี้ถ้าเราดูเป็นแล้วเราก็จะเจอ สนามนี้วันนี้เจอแค่หนึ่งองค์ที่แท้ ที่ไม่ใช่หรือของ ไม่ถูกต้องนะครับหรือว่าของปลอมนั่นเองมีประมาณ 20-30 องค์เลยนะถ้าเราดูเป็นก็ได้เปรียบ สำหรับคลิปนี้ก็อวยพรให้ FC ได้พบได้เห็นนะครับ วัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยทุกคนนะครับขอให้ทุกคนได้มาไว้ครอบครองติดตัวนะครับ สวัสดีครับ